การเสียดินแดน 14 ครั้งของไทยจากการล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตก ที่ถึงพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัย ออกเดินทางไกล ล่าเมืองขึ้น ล่าทรัพยากร สยามก็ตกอยู่ในวังวนนั้น วันเวลาผ่านไปดูเหมือนการล่าอาณานิคม ล่าเมืองขึ้นไม่เคยหมดไป แต่พัฒนาการสู่รูปแบบใหม่ แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย และทำลายล้างกว่าเดิม เติมมาด้วยการล่าอาณานิคมในรูปแบบพลังอำนาจทางเศรษฐกิจเพื่อบีบบังคับข่มเหงประเทศที่ด้อยกว่า เพื่อรักษาเอกราช สยามหรือไทยจำยอมสลักดินแดนเพื่อรักษาเอกราช เป็นประวัติศาสตร์ที่ลูกหลานไทยต้องจารึกว่าเราเคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรในอดีต ที่บรรพบุรุษได้สละเลือดเนื้อสร้างมันขึ้นมา
I know you told your friend you're not okay. And tell me what.
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง 108 CHANNEL วันนี้มาติดตามการเสียดินแดนของไทย 14 ครั้งเพื่อรักษาเอกราชอธิปไตยความเป็นไทย ที่บรรพบุรุษไทยได้สร้างมา พลังอำนาจทางด้านการทหาร อาวุธที่ล้ำสมัยของมหาอำนาจทางตะวันตกทำให้สยามหรือไทยต้องจำยอม บันทึกเรื่องราวนี้เพื่อเป็นประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานไทยได้เรียนรู้และจดจำ
แนวคิดเรื่องประเทศไทยเสียดินแดน 14 ครั้ง เป็นประเด็นสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย โดยเฉพาะในสมัยรัตนโกสินทร์ที่สยามต้องเผชิญกับอิทธิพลของมหาอำนาจตะวันตก อย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งนำไปสู่การปรับเปลี่ยนเขตแดน และการสูญเสียดินแดนที่เคยอยู่ภายใต้อำนาจของสยามไป สิ่งสำคัญที่ควรทำความเข้าใจคือ การเสียดินแดนในแต่ละครั้ง มีบริบทและลักษณะที่แตกต่างกันไป บางกรณีเป็นดินแดนที่สยามเคยมีอำนาจปกครอง ในฐานะรัฐบรรณาการ บางกรณีเป็นการปรับเขตแดนตามสนธิสัญญา เพื่อรักษาเอกราชส่วนใหญ่ของประเทศไว้ และบางกรณีเป็นการตัดสินของศาลโลก นี่คือรายละเอียดโดยสรุปของการเสียดินแดน 14 ครั้ง ตามที่ปรากฏในบันทึกทางประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ ช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นก่อนการล่าอาณานิคมเต็มรูปแบบ 1. เสียเกาะหมากปีนังให้กับอังกฤษ พุทธศักราช 2329 รัชกาลที่ 1 สาเหตุคือ พระยาไซบุรี หรือประระกะดะ ได้ยกเกาะหมากให้กับอังกฤษเช่า เพื่อหวังให้อังกฤษช่วยคุ้มครองจากการจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ของสยาม แต่ท้ายที่สุดอังกฤษก็เข้ายึดครองถาวร พื้นที่ประมาณ 375 ตารางกิโลเมตร 2. เสียทวาย มริด ตะนาวศรี ให้กับพม่า พุทธศักราช 2393 รัชกาลที่ 1 สาเหตุคือ ดินแดนเหล่านี้เคยเป็นของสยามตั้งแต่สมัยสุโขทัย แต่เมื่อมังสัจจา เจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่า และชาวเมืองไม่พอใจการปกครองของไทย ทำให้ไทยไม่สามารถยึดคืนได้ทั้งหมด พื้นที่ประมาณ 55,000 ตารางกิโลเมตร 3. เสียบันทายมาศหรือฮาเตียนให้กับฝรั่งเศส พุทธศักราช 2353 รัชกาลที่ 2 สาเหตุคือ เป็นการเสียดินแดนส่วนหนึ่งของกัมพูชา ที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของสยาม 4. เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่า พุทธศักราช 2368 รัชกาลที่ 3 สาเหตุคือ เดิมดินแดนเหล่านี้เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของสยามชั่วคราว แต่เนื่องจากอยู่ห่างไกล และสยามมีปัญหาภายใน เช่น กบฏเจ้าอนุวงศ์และกบฏหัวเมืองปากใต้ ทำให้ไม่มีกำลังพอที่จะรักษาไว้ได้ เมื่อพม่าตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ดินแดนเหล่านี้จึงตกไปอยู่กับอังกฤษโดยสมบูรณ์ พื้นที่ประมาณ 62,000 ตารางกิโลเมตร 5. เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษ พุทธศักราช 2369 รัชกาลที่ 3 สาเหตุคือ เป็นส่วนหนึ่งของการขยายอิทธิพลของอังกฤษในคาบสมุทรมาลายู สยามถูกบีบให้ยอมรับอำนาจของอังกฤษเหนือรัฐมาลายูบางส่วน พื้นที่ไม่ได้ระบุชัดเจน แต่เป็นส่วนหนึ่งของมาลายู 6. เสีย 12 ปันนาให้กับจีน พุทธศักราช 2890 รัชกาลที่ 4 สาเหตุคือ 12 ปันนาเป็นดินแดนตอนใต้ของยุนนาน ที่เคยเป็นเมืองขึ้นของสยาม แต่เกิดการแย่งชิงอำนาจภายใน และจีนซึ่งเป็นมหาอำนาจในภูมิภาค ได้เข้ามามีอิทธิพลเหนือดินแดนนี้ พื้นที่ประมาณ 90,000 ตารางกิโลเมตร ช่วงการล่าอาณานิคมอย่างหนัก รัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 1. เสียเขมรส่วนนอก หรือกัมพูชา และเกาะอีก 6 เกาะ ให้กับฝรั่งเศส พุทธศักราช 2410 รัชกาลที่ 4 สาเหตุคือ ฝรั่งเศสเข้ามายึดครอง และประกาศเป็นรัฐในอารักขาทำให้สยามต้องยอมรับอธิปไตยของฝรั่งเศสเหนือดินแดนเหล่านี้ พื้นที่ประมาณ 124,000 ตารางกิโลเมตร 2. เสีย 12 จุไทย เมืองไหล เมืองเชียงคอ ให้กับฝรั่งเศส พุทธศักราช 2431 รัชกาลที่ 5 สาเหตุคือ ฝรั่งเศสอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนในแถบเวียดนามและลาว ซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของสยาม พื้นที่ประมาณ 80,000 ตารางกิโลเมตร 3. เสียดินแดนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำสาละวิน หรือรัฐฉานให้กับอังกฤษ พุทธศักราช 2433 รัชกาลที่ 5 สาเหตุคือ เป็นการปักปันเขตแดนกับบริติชพม่า ซึ่งอังกฤษได้เข้ามามีอำนาจเหนือพม่า พื้นที่ประมาณ 30,000 ตารางกิโลเมตร 4. เสียดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง หรือจำปาสัก ชัยบุรี หลวงพระบางส่วนหนึ่งให้กับฝรั่งเศส พุทธศักราช 2447 รัชกาลที่ 5 สาเหตุคือ ฝรั่งเศสยังคงกดดันให้สยามยกดินแดนที่เหลือในฝั่งขวาของแม่น้ำโขงบางส่วน เพื่อแลกกับการที่ฝรั่งเศสจะยอมถอนกำลังจากจันทบุรี พื้นที่ประมาณ 25,000 ตารางกิโลเมตร 5. เสียมณฑลบูรพา หรือพระตะบอง เสียมาราชศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศส พุทธศักราช 2450 รัชกาลที่ 5 สาเหตุคือ ฝรั่งเศสบีบให้สยามยกมณฑลบูรพาที่เคยเป็นของไทย เพื่อแลกกับการที่ฝรั่งเศสจะยอมยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ที่ใช้กับคนในบังคับฝรั่งเศสในไทย พื้นที่ประมาณ 51,000 ตารางกิโลเมตร 6. เสียรัฐมาลายูตอนเหนือ ไซบุรี กาลันตัน ตรังกานู ปาลิส ให้กับอังกฤษ พุทธศักราช 2452 รัชกาลที่ 5 สาเหตุคือ อังกฤษต้องการขยายอิทธิพลในคาบสมุทรมาลายู สยามจึงต้องทำสนธิสัญญา Anglo-Siamese Treaty of 1909 เพื่อแลกกับการที่อังกฤษจะยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตที่ใช้กับคนในบังคับอังกฤษในไทย พื้นที่ประมาณ 40,000 ตารางกิโลเมตร ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง 1. เสียเขาพระวิหารให้กับกัมพูชา พุทธศักราช 2505 รัชกาลที่ 9 เป็นช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว สาเหตุคือ เป็นผลจากคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกที่วินิจฉัยให้อำนาจอธิปไตยเหนือเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา แม้ตัวปราสาทจะตั้งอยู่บนยอดเขาที่ติดกับชายแดนไทย พื้นที่ตัวปราสาทเขาพระวิหาร ข้อสังเกตเพิ่มเติม การนับจำนวนครั้งและพื้นที่ที่เสียไปอาจมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ในแต่ละแหล่งข้อมูล ขึ้นอยู่กับการตีความขอบเขตอำนาจของสยามในอดีต และรายละเอียดของสนธิสัญญาต่างๆ การเสียดินแดนเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงการสูญเสียแผ่นดินแม่ของไทยทั้งหมด แต่เป็นการสูญเสียดินแดนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบรรณาการ เมืองขึ้น หรือดินแดนที่มีอิทธิพลของสยาม ซึ่งสะท้อนถึงการปรับตัว และต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชของชาติ ท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจในยุคนั้น
ตามที่ท่านผู้ชมได้ติดตามชมข้อมูลจากที่ทางช่องได้รวบรวมมา ท่านผู้ชมมีความคิดความเห็นอย่างไรก็แสดงความรู้สึกแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ การเรียนรู้จากอดีต ปัจจุบันจะทำให้เราได้กำหนดอนาคตของเราได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.